วันนี้เราจะมาไหว้พระและไปเที่ยววัดถ้ำเขาวงกันครับ ตามผมมาเลยครับ ทางเข้าวัดถ้ำเขาวงจะมีลูกศรและป้ายบอกทางชี้เข้าวัด ชัดเจนมากเลยนะครับ เรามาถึงวัดถ้ำเขาวงแล้วนะครับ ทางเดิน ค่อนข้างร่มรื่นมากนะครับ ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ที่วัดนี้ อ๋อ นี่ข้างหน้า ใช่ ลองขึ้นไปก่อน ทางลง อันไหนทางขึ้นไม่รู้ เอาในทางขึ้น เป็นวัดที่อาคารไม้สวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ เดินบน ด้านบนกันนะครับ ทางวัดกำลังก่อสร้างอาคารอยู่ด้านหลังนะครับ จะได้ยินเสียงก่อสร้างนิดนึงนะครับ นี่คือด้านบนนะครับของ ถ้ำเขาวง รอยพระพุทธบาทจำลองครับด้านนี้ บาทจำลอง เราจะขึ้นไปด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นวัดที่ร่มรื่นมาก อากาศเย็นสบาย เราขึ้นมาชั้นนี้จะพบพระเกจิ ที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ หลาย องค์เลยนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อทวด หลวงพ่อ โตครับ และพระเกจิ หลายรูปเลยนะครับ ทั้งชั้นเลยนะครับ เราจะเดินออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะเห็นวิวเขาหมดเลยนะครับด้านนี้ อาคารนี้เป็นไม้หมดนะครับ ผู้ชมที่ยังไม่เคยมา ไหว้พระที่วัดเขาวง และมาเยี่ยมชม สถานที่นี้ ลองมาดูกันนะครับ ค่อนข้างสวยมากเลย เป็นอาคารไม้ที่ สวยมากครับ นี่เป็นทางเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่คือชั้นบนสุดนะครับ ครับ เรามาเดินเที่ยววัดถ้ำเขาวงกันนะครับอันนี้คืออีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู อ๋อ ทางนี้เป็นทางเดินเลาะเขานะครับ คือด้านหลัง เป็นหน้าผาสูงชันมากเลยนะครับเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับด้านนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายวิวด้านล่างกันนะครับ
นี่ทางขึ้นจากด้านข้างนะครับของวัดถ้ำเขาวง เป็นอาคารไม้ที่สวยงามมากครับ แอ่งน้ำใหญ่ มุมนี้ครับเป็นมุมที่สวยสุดของวัดถ้ำเขาวงครับ เราอยู่กันที่วัดถ้ำเขาวงนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ มีผีเสื้อด้วยนะครับเนี่ย เราจะเดินไป ดูอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นวัดที่ร่มรื่นมากนะครับ เพราะ รู้สึกว่าจะอยู่ในหุบครับ
เราจะขอจบทริปนี้กันตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ